ของแป้งฝุ่นครับ ขอบคุณนะครับการติดตามชมผลงานการแสดงของเรา ยุพราชคลั่งรักครับ สำหรับวันพรุ่งนี้ครับแสดงที่วัดกาสายธรรมิการามครับอ่างทอง วันที่19ครับแสดงที่วัดชัยภูมินะครับ อ่างทองเช่นเดียวกันนะครับชัยโยแห่งนี้อ่างทอง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เป็ด ตะคิวแดกไปเลยชิบหาย กูถึงนานแล้ว
แม่งเชี่ยเดี๋ยวไม่ให้เก้าอี้นั่งแม่งเลยเดี๋ยว
ถึงตั้งนานแล้ว ตีเบิร์ด ตู้คณะไหน นายเคียงฟ้า กูเนี่ยนายเคียงข้าง เคียงฟ้าไม่เป็นไรเราไม่ได้แข่งกันเล่นไปเถอะเมื่อกี้คนไปดูแล้วคณะนู้นไม่มีคนเลย แต่น่าจะมีไปแหละ น่าจะมีไปจากที่นี่แหละน่าจะมอนเข้าเก้าอี้ เมื่อกี้เดินมาบอก
บอกไง
ฉันไปดูตะกี้เล่าไม่เห็นเสียตังค์เลย
ไปดูนู่นไปดูนู่นดีฟ่า
ที่ไหน เรื่องมากกูดูคณะนู้นดีกว่า
ที่นู่นที่ไหนได้เกียร150
แต่เมื่อกี้กลับมาแล้ว
แพงกว่าที่นี่50 กลับมาแล้ว
กลับมานั่งที่เดิมแล้ว กลับมาดูต่อแล้ว
เหรอ
สวัสดีครับพี่น้องชาววัดชโยจังหวัดอ่างทอง
ครับผม
ปกติคนจะเยอะกว่านี้นะนี่ถือว่าเยอะแล้วนะ
จริงเหรอ มาตรการไงตอนนี้โควิดด้วย
เขากลับบ้านกันด้วย
กลับบ้านด้วย
สงกรานต์ทัวร์ขายดีไหมพี่
โอ้ยไม่ต้องถามไอ้เหี้ย
ทัวร์ขายดีนะพี่นะโอเค
มึงคุยกับคนดูกันดิมึงมาคุยอะไรกับถั่ว
เอาคนขายถั่วก็ดูลิเก
เออ
เก้าอี้อาจจะนั่งห่างสักนิดนึงนะแม่นะเพราะด้วยมาตรการโควิดตอนนี้มันกำลังแรงมากเลย
ใช่
ไงก็ห่างๆกันไว้อยู่ใกล้ๆกันก็นั่งใส่แมสใส่อะไรไว้อย่าเพิ่งไปถอดอย่าเพิ่งไปอะไรนะแม่นะ
ครับ
มันอันตรายช่วงนี้
เหมือนพวก
วัคซีนนี่ฉีดยังวัคซีนนี่ต้องฉีดนะ
ฉีดแล้วเรียบร้อย
เข็มแรกฉีดอะไรไป
เข็มแรกฉีดแอคตาซิเนกา
อ๋อแล้วเข็มสองอ่ะ
แลคตาซอย ไงเฮ้ยแลคตาซอยก็ได้ว่ะ อ่างทองเล่นขับแลคตาซอย
เข็มสามนี่ผมฉีดโมเดอร์นา
ไป
เข็มสามฉีดโมเดอร์นาเข็มสามพี่ฉีดเลย
แล้วเข็ม อ้าวไอ้เหี้ยกูคิดแต่แลคตาซอยมา
เข็มสี่ผมฉีดซีโนแวค
เออ
พี่ฉีดอะไร
ซีรีแลก
ไอ้เหี้ยนั่นมันข้าวเด็ก
อ้าวไอ้เหี้ยอ่อนๆน่ะดีมันไปต้านทานโรคภัยไข้เจ็บ
อ๋อ
เออฉีดอะไรอ่อนๆดี
ดีๆสบายๆนะ ก็ดูกันไปเรื่อยครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งทุกปีนะต้องมาเล่นที่นี่วัดชัยโย
โดนเลื่อนมารอบหนึ่งแล้ว
โอ้ยหลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้วกับวัดนี้
ต้องมาวันนี้เกือบจะไม่ได้เล่นด้วยล่ะ
เกือบจะไม่ได้เล่นแล้วทำไมอ่ะ
เกือบจะไม่ได้เล่นอ่ะ
เพราะอะไร
เขาไม่ได้เล่นนี่แหละไอ้เหี้ย
มันต้องมีเหตุผลสิ
ก็โควิดนี่แหละ
อ๋อเกี่ยวโควิดนึกว่าทะเลาะกับเด็กเห็นไปทะเลาะกับเด็กตรงข้าง
เออ ทะเลาะอ่ะดิ
ลานจอดรถอ่ะ
ใช่
ทำไมเป็นเด็กมันทำไมอ่ะ
จะมาจอดรถเด็กเนี่ย
เออ
บอกไอ้หนูถอยหน่อย
เออ
พี่จะจอดรถ
เอาเล่นรถมันมีอยู่ที่เดียวอ่ะ
เออแล้วเด็กมันเล่นอยู่
เออ
ดูไอ้หนูถอยหน่อยพี่จะจอดรถ
เด็กว่าไง
เด็กมันว่าเอ้ามึงก็ไปจอดที่อื่นนี่ไอ้เหี้ยกูเล่นอยู่
อ้าว แล้วเราทำไงอ่ะทีนี้
ทำไงล่ะเด็กกดตีนนะเด็กอ่างทอง
ก็แหมเด็กบ้านๆอ่ะ
เออกูก็เลยขู่ไปไง
ครูไป
ไอ้หนู
เราบอกว่า
ถอยนะ
เออ
ถ้าไม่ถอยเดี๋ยวนะกินตับนะ
เอ้ยเด็กมันตอบไหม
เออ ตอบดิ
ตอบว่าไง
กินแต่ตับไม่กินส้นตีนไง
อ้าว เฮ้ย
เออพอได้เลยแล้วแต่ซอย
เป็นไปได้ไงวะ แต่ผมมาถึงงานเช้าหน่อย
เอาไปเจอยายดิ
เออใช่ไปเจอยายไม่ใช่ยายลุงเจอลุง
เจอลุง
เจอลุง ยายคนละคนแล้ว
เออ
เจอลุง หลงทาง
หูตึงว่ะหูตึงว่ะ
หูตึงไหมไม่รู้แต่มีหูสองข้าง
อ๋อเป็นไงวะ
เออ
เจอ
เปล่าเล่าให้ฟังมาเจอเฉย
โอ้ย อันลบ ไอ้กูอยากฟัง
ๆฮะ
กูอยากฟังจริง
กูขับเลยไม่ได้ขับเลยหรอกขับหลงวัดนู้นไงโอ้ย
ๆเออ
ทำไมมันไม่ใช่ป้ายสองเทพบุตรวะ
เออ
หลงวัดหรือเปล่าหรือกูจะหลงทาง
เออ
กูเลยถามว่าพี่ครับพี่ครับ
เออ
ไอ้ถนนสายเนี่ยมันจะไปไหน
เออ
ไม่ตอบเว้ย
นั่นยิงนะ
ยืนมองหน้าเว้ย กูถามอีกลุงครับถนนสายนี้มันไปไหนไม่ตอบอีกกูตะโกนลุง
เออ เออ
ถนนสายนี้มันจะไปไหนลุงตอบเลย
ตอบว่าไง
ถนนสายนี้มันไปไหนแล้วว่าแต่มือจะไปไหน ว่าไปนั่น
นี่เฮียสี่ดอกเต็ม
อุ้ยยังนิ่งอยู่เอาไม่เป็นไร
ๆว่าเดี๋ยวย้ายไปดูไอ้นายจนได้เหรอคุณ
ยัง ไม่ได้ ไม่เป็นไรแม่นั่งดูไปเรื่อย
ดูท่าแล้ว
เดี๋ยวถ้าอีกสัก3-4 ฉากยังไม่หาเดี๋ยวฉันก็ไปเล่นคณะนู้น เดี๋ยวนั่งไปก่อนนั่งไปก่อน
คุณแม่ฮัลโหลฮัลโหล
ชีวิต โลเหี้ยคนแก่ แม่ผมขาว
อ๋อกูนึกว่าฝรั่งมานั่งดู
ไม่ใช่ฝรั่งไอ้พูดถึงฝรั่ง
เออ
วันก่อนผมไปเที่ยวสวนสัตว์
เออ
กำลังเดินเดินนะเฮ้ย
เออ
ฝรั่งแม่งร่วงไปในบ่อจระเข้
เออแล้วเป็นไงวะฝรั่งเป็นไงวะน่ะ
เป็นเหี้ยอะไรฝรั่งอะไรล่ะจระเข้มันไม่กินผลไม้
เออ
กูก็ยืนดูแม่งแทะปิ้นไปปิ้นมาปิ้นไปปิ้นมากูเออน่ารักดีเว้ยสงสัยจระเข้ไม่มีฟัง
ไม่ฟัง
ร้องก่อนสักหน่อยดีกว่า
อะไรนะ
ร้องก่อนสักหน่อยดีกว่า ราชดำเนิน ขำเหี้ยอะไรล่ะ ออกมาด้วยกันสมขำกันเอง ไอ้เวร
ผมอยู่
สวัส ดีครับ
ในนี้
คนที่
3 ปี
มาดู
เสร็
แม่
จ
ทุก
วัน
น้องพี่โอ้ยเหี้ย
มา
ให้แซ่บไปหมด
แจ๊กเกียอะไรมึงก็ร้องอ่ะ
กูต้องร้องก่อนสิ
เอาก็มึงก็ร้องก่อนที่กูจะได้ร้องก่อนทีหลัง
มันไม่ได้
ไม่ได้เฮียอะไรเรา
มึงต้องร้องทีหลังก่อน
เอ้าถ้ามึงกูร้องทีหลังก่อนแล้วมึงจะร้องก่อนทีหลังได้ไงล่ะ
เอางี้
เออ
เดี๋ยวกู ร้องก่อนทีหลังส่วนมึงอ่ะร้องทีหลังก่อน
เออ ฮะ
ใครพูดเลยวะเมื่อกี้
นี่ขนาดนี้ยังไม่ได้นะแม่
คนชโยเขาขับช้า
เนี่ย
คนชโยขับช้า
ขำโคตรดีเลย จริงอะ
เดี๋ยวผมร้องคนเดียวก่อน
อะไรนะ
เดี๋ยวผมร้องก่อน
ไม่ได้
เดี๋ยวผมยักหน้าให้พี่ร้อง
โอเค
สวัสดีครับคนที่มาดู ไม่มีบ้านอยู่กันหรือไง นี่มานั่งมองฉันทำไม มีปัญหาอะไรกันแล้วนะ มานั่งกันเป็นแถวแถว กินข้าวกันมาแล้วหรือยังคนดูที่นี่แก่จัง กินข้าวมาหรือยังแม่จ๋า ถ้ายังไม่กินแกกลับไปกินกันก่อนก็ได้ลิเกเลิกเมื่อไรแกค่อยมา ชีวิตของเราสองคน สีชนผมด้วย
ให้คุณลองฟัง
อ่ะงั้นลอง
แม่ก็รอฟังกูโอ้ เฉิดฉาย
อ่ะงั้นร้องไปก่อนต้นทีคิดว่าไม่ร้อง
ให้กูโชว์แสงกูดิกูไม่เคยเล่นมาเล่นเลยนะ
วันนี้นะ
วัดชัยโยแถวอ่างทองไม่เคยมาเล่นเลย
ไม่เคยมาเลยอันนี้มาครั้งแรกนะ
มาครั้งแรก
อ่ะโอเค
อาจจะครั้งเดียวล่ะ
เดี๋ยวมีครั้งสองรับรองไป
มีคนมาถามผมคงต้องตอบเพราะผม ไม่ช บรัฐบาล ว้าว
มึงร้องอะไรเนี่ย
เอา
อยู่ๆไอ้เวร ก่อนเยอะแยะไม่ร้องสึกว่าร้องไม่ชอบรัฐบาล
ไอ้เหี้ยมันยังไม่จบเลยมึงก็ฟังให้จบดิ
ก็มึงเว้นช่วงมึงไม่ร้องต่อมาแล้ว
ก็ฟังดิมึงก็ฟังดิ
ร้องใหม่เลยร้องติดๆกันหน่อย
มีคนมาถามผมคงต้องตอบเพราะผมไม่ชอบประยุทธ์
อ๋อประยุยไม่ชอบประยุย
ประเทศไม่มีสิ้นสุด เพราะประยุทธ์ ยังอยู่ อดตายตายหากันหมดแล้ว น้องแก้วนะตัวเอ้ย
นี่เดี๋ยวก่อนไอ้ที่นี่
ไม่มากันเลย
อันนี้กรหรือบานพับเนี่ย ไม่เป็นกรเป็นสันเป็นอะไรเลย
ฟังดิแล้วว่า อะไร
ให้ใครลูก ให้คนละ100โอ้ ขอบคุณมากลูกขอบคุณมาก ขอบคุณนะลูกนะนั่งอยู่ไหนลูกนั่งอยู่ไหนหนูอะ
ข้างหลัง
ข้างหลังเลยอ่ะโอ้ยน้ำใจดีนั่งตั้งไกลอุตส่าห์เดินมาให้ไม่เหมือนคนใกล้ๆเลย ดีจังเลยลูกขอบคุณมากใส่เสื้อโดเรมอนเลย
ไอ้พวกแกมานั่งรอรับวัคซีนกันเหรอ
นั่งดูลิเก เอาไปอย่างนี้แหละเขาใส่แมสไงเลยขำไม่ดัง
เหมือน
ไปเลย
เหมือนอส
ม
อสมเขาบังคับอะนะ
ฉันให้นามว่าสีชน
มี
ไม่ต้องร้องเลยชิบหาย
พอได้อะไรเหี้ยได้100แล้ววะ
มึงร้องไม่ลงสักทีเลยอ่ะ
ว่าไงเพื่อน
สีชนชีวิตอยู่สองคนพี่น้องเรา อยู่ในบ้านมีอาชีพ ทำไร่ไถนา แต่ฉันไม่คิด วันหนึ่ง คนเราอ่ะ
มาแล้ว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 
เป็นไปได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจับตัวฉันแล้ว ช่วยฉันด้วย โอ้ยโอ้ย
อะไรเดี๋ยวใจ
มี
โอ้ย ไอ้เหี้ยคุยเขาก่อน
กูอยากร้อง
เดี๋ยวก่อนใจเย็นคุณ เฮ้ยกลัวไม่ใช่คนปกติวะ
ใครอ่ะ
เดี๋ยวใจเย็นนะ
ค่อยๆ
ใจเย็นใจเย็นมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้
ใกล้ๆ
คือ นี่มันบ้านฉันเธอเข้าผิดบ้านหรือเปล่ามาหาใคร
นี่บ้านฉัน
ฮะ
นี่บ้านฉันเอง
นี่บ้านฉัน
บ้านของฉันแกนั่นแหละเป็นใครมาอยู่บ้านฉันเนี่ย แกรู้ไหม แกทำแบบเนี้ย พระจะลงโทษแกอย่างหนัก เพราะท่านส่งฉันมา ลอยลงมาฉันคือนางฟ้านะ
อ๋อเหรอ
ฉันเป็นนางฟ้านะจะบอกให้
นางฟ้า
โอ้ยฉันเป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์
อ๋อเหรอ
โอ้ สาธุสาธุ ท่านส่งฉันลงมา
ลง
ให้มาดูแล ชาวมนุษย์ทั้งหลายที่กำลังได้รับความเดือดร้อน
ดูแลใคร
นี่มึงคุยกับคนบ้านะเนี่ย
เฮ้ยเขาบ้าหรือเปล่า
พูดอะไรใครบ้า
เฮ้ยเขาไม่ได้บ้า
ไม่ได้บ้านะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนแก
แกเนี่ยบ้า
เป็นใครเธอเป็นใครเนี่ย
อุ้ย อุ้ยตายแล้ว
ยังไม่ตายฉันยังดีๆอยู่ ใครตาย เอ้าถามว่าชื่ออะไรเธอ จะหัวเราะทำไมไม่ต้องหัวเราะ
เอาร้องไห้ไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
ชื่อหาย
ฮะ
ตกใจอ่ะ
อ๋อชื่อเยหาย
ไม่ใช่
เยหายไปไหนมา
ไม่ใช่ ฉันบอกว่าฉันมาเนี่ย
เออ
ฉันลงมาเนี่ยฉันเหาะลงมาเนี่ย
เหาะลงมาด้วย
เหาะลงมา
เหรอ
แล้วชื่อฉันมันหล่นหายอ่ะ
กูว่าสีไม่ดี
โอ้ยหาก่อนหาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หาเลยหา
เฮ้ย
ก่อนเร็ว
ไอ้แป้ง
ครับ
หา
ไอ้แป้ง
กูหาชื่อให้เขาก่อน
มึงปัญญาอ่อนมึงเห็นมันอะไรอ่ะ
ใครอ่ะ
มีเด็กอยู่ข้างหลังน่ะ
เออ
ชื่อฉันหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ยระวัง
ชื่อหายไปไหนอ่ะ
ไม่มีหรอกเดี๋ยว ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ไหนอ่ะชื่อฉันอ่ะ แกเอาไปอ่ะ
เอาชื่อออกเอาชื่อออกมา
เฮ้ย เพื่อน
เอาชื่อออกมา
มึงแดกชื่อเขาไว้ป่ะ
อยู่ในนี้อยู่ในนี้เลย
เอาชื่อออกมา
อยู่ในนี้
มึงห้ามหน่อยที่
ห้ามใครห้ามเชียร์กูกำลังเพลินดูอยู่
กูก็เริ่มหายแล้ว
หายแล้ววะ
ไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรหาย ไม่บ้าหรอกไอ้เหี้ยเห็นเงินวิ่งปีเลย
ขอบคุณมาก
พี่แป้งครับไปเอารางวัลไปเดี๋ยวรางวัลนี้ รางวัล เดี๋ยวนี้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรางวัล เอารางวัลพี่ก่อน
ให้กูใส่กางเกง
ไหวพี่เขาดิไหวพี่เขาขอบคุณครับพี่
ขอบครับ
ขอบคุณครับพี่
ไม่ต้องให้กูเดินก็ได้เรา
FC โอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
นั่น
ไอ้วางต้องใส่กางเกงให้หน่อยดิ ใส่ให้กูหน่อยแป๊บเดียว เร็วๆหล่อมา
เฮ้ย
หยอกหยอกเอาใส่กางเกงให้หน่อย
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง
อีนี่ก็หาจังเลยเนี่ย เอาช่วยกันทั้งผัวทั้งเมียเลยเฮีย
เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเธอเดี๋ยวก่อนใจเย็น
อยู่นี่ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ทำไมอ่ะ
ข้างหลังเนี่ย
ทำไม
ลูกเธอหรือเปล่า
ลูก
ลูกใช่ไหม
ลูก
ลูก
ชาเต
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเธอเอาเด็กออกมาให้ฉันก่อนดีกว่าไหม
ค่อยๆ
เอาเด็กมาให้ฉันก่อนเดี๋ยวเด็กมันหล่น
ไม่เอา
มึงพูดดีๆมึงพูดดี
ลูกฉัน
มึงพูดดี
นี่ไงหน้าแกคงบอกว่าแกจะกินตับไตไส้พุงลูกฉัน
ไม่กินฉันไม่กิน ฉันไม่กินหรอกแต่ฉันกินแต่ไส้อ่อน เอาเด็กออกมาก่อนเด็กออกมาก่อน ใครร้องวะ
ช่วยทำ sound effect ให้
ร้องทำไม ไม่ต้องช่วยนั่งเฉยๆนั่งดูเงียบๆเลยอย่าไปรู้มากกับลิเกสิเดี๋ยวไล่ไปดูคณะนายเกมฟ้านะ
จ๊ะเอ๋
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้บ้าเว้ยไม่ได้บ้า
ไม่ได้บ้าไม่ได้บ้าไม่ได้บ้า
เร็วๆ แม่งหยอกล้อหยอกล้อ
หยอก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 
ออกจากบ้านกูไปซะไปออกจากบ้านกูไป ไอ้เหี้ยกูนั่งอยู่ดีพากูปวดหัวทั้งนั้นน่ะ มาทำไมเนี่ย
อ๋อ
เอามานี่ก่อน
มึงค่อยๆคุย
เดี๋ยวไปก่อน
เออ
มึงจำได้ไหม พี่สั่งพ่อพี่สั่งแม่เราเนี่ยเคยรักษาคนบ้าหายเพราะตอนนั้นที่มึงมามึงก็บ้าพ่อแม่มึงบ้าหมดเลยนะแล้วตอนที่กูไปเจอพ่อแม่มึงนั่งคุยขยะแล้วมึงนั่งแบบกินแบบมึงขี้แตกมึงนั่งแบบอะไรขี้กูเป็นคนรักษามึงจำได้ป่ะตอนนั้นน่ะที่มึงนั่งแบบบ้า
เออ ใช่
แล้วกูรักษามึงที่มึงแบบนั่งมือจกเกียขี้บ้าขี้อย่างเงี้ยกูเป็นคนรักษามึงเดี๋ยววันนี้กูจะรักษาไอ้คนนี้มึงนั่งรอนี่ก่อน
ไม่ใช่
นั่งมึงเชื่อกูดินั่งนี่ก่อนแป๊บนึง
มึงเคยแดกขี้เหรอ
ฉันว่า ต้องบ้า มันบ้าแน่
มึงเคยกินขี้เหรอ
เธอ
ฮะ
มานั่งตรงนี้ก่อนฉันบอกอะไรให้
บอกอะไรอะ
มานั่งตรงนี้ นั่งนี่นั่งนี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา นั่ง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 เหมือนฉันนะนั่งไว้นั่งไว้นะ เดี๋ยวฉันท่องอะไรก็ท่องตามฉันนะโอเค นะ ฉันว่าเธอนั่งคุกเข่าอย่างนี้ดีกว่า เธออย่าไปนั่งอย่างนี้ดิ
ปวดขา
นั่งคุกเข่าอย่างนี้ดีกว่าอย่าไปนั่งอย่างนั้น
ปวดขา
ทิพหายเป็นถั่วปากอ้าเลยนั่งดีๆดิ งั้นแหละดีดีดี ท่องตามนะ นะโม
นะไม่
มึงไม่โมกับกูล่ะ
โอ้นี่
เอ้า
โมด้วยสิ
ค่อยๆสอนค่อยๆสอน
โม ของผู้ชายไม่ของผู้หญิง
เอาล่ะนะโม
นะไม่
ตัสสะ
ตะไส้
กูจะทำให้มึงหาย
กูจะทำให้มึงหาย
มึงลองของกับกูเหรอ
นี่ไอ้เหี้ย มันสลับกันแล้ว
แล้วมึงพ่นกูทำไมอะนะ มันพ่นกูอะ
สลับกันแล้วก็รู้แล้วไอ้เหี้ยมึงเป็นคนรักษามัน
กูว่ามัน ไม่ได้เรื่องแล้ว
เออ
คนบ้ารู้มาก นี่เธอมีลูกกี่คน
สองลูก
สองลูก
จะมีสองลูกนะ
อีกลูกหนึ่งหายไปใช่ไหม
อีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่ง
อีกลูกหนึ่งหายไป
อีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่ง
ไม่ต้องมองอันนี้ลูกกูไม่ใช่ลูกมึง ลูกเธออยู่หลังบ้านอีกคนหนึ่ง
จริงไหมนะ
ใช่แล้วฉันเลี้ยงไว้ให้อยู่ในครัวไปดูเลย
โอ้ย จริงเหรอ
ใช่
โอ้ย
ลงไปดู
ไปไปไปเดี๋ยวฉันพาไป
แล้วลูกเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวฉันเก็บไว้ให้ก่อน
เดี๋ยวเลี้ยง
เดี๋ยวฉันเลี้ยงไว้ให้แบ่งกันเลี้ยงไอ้คนนั้นเธอก็เลี้ยงไอ้คนนี้ฉันก็เลี้ยงเดี๋ยวไหนว่างฉันพาไปหาไปอยู่หลังบ้านก่อนนะ
ได้
มันมีห้องอยู่เดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปเดินเข้าไปนะอยู่ซ้ายมือนะเดินตรงมาอยู่ซ้ายมือ เดินไปเดินไป
อย่าหลอกนะ
ไม่ลองไม่ลองไปอยู่ตรงนั้นอยู่นั่นแหละ
อยู่ข้างในนะ
ไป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 อยู่ซ้ายมือซ้ายมือ เฮ้ย กูว่านะเว้ย เยี่ยคนนี้เป็นใครไม่รู้แต่ผิวพรรณวรรณะดีเหลือเกิน
โอ้ ไอ้หนูไอ้เด็กเหี้ย
เร็ว มึงเอาหัวเด็กไปสู้ยังไงมันก็ดูดนึกว่าจูบนมมาดิ
ไอ้เหี้ยดูดไม่ยั้งเลยสัตว์
เฮ้ย
กำลังเพลินด้วย
กูว่าเยี่ยคนนี้ผิวพรรณวรรณะดี
จริงเพื่อน
แต่ต้องมีอะไรที่ทำให้เขาเกิดเป็นบ้าขึ้นมาโชคดีที่มาเจอเรา กูเด็กคนนี้ไว้เลี้ยงแล้วกันนะ เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงได้คนทั้งคนทำไมจะเลี้ยงไม่ได้ ตั้งชื่อมึงตั้งชื่อกูหน่อยไหม
ใคร
เนี่ยเด็กคนนี้ต้องตั้งชื่อมันด้วยมันต้องมีชื่อตั้งชื่อมันเลย
ไอ้ประยุทธ์
มึงเอาชื่อที่มันเป็นไม่ได้ดิ
ไอ้เหี้ยมันโตไปมันจะได้เป็นนายก
มันไม่ได้หรอก
ไอ้ประวิตร โตมามันจะได้พูดแต่ไม่รู้ไม่รู้
มันก็กลายเป็นเด็กไม่มีความรู้
มึงมีความรู้อ่ะมึงลองตั้งชื่อให้
กู
เด็กคนนี้
ตั้งชื่อให้มันเอง
เจ้าสีชนและสีธัญญาด้วยความสงสารจึงนำเด็กคนนี้มาเลี้ยงเข้าไว้ครับ
จะขอตั้งชื่อ ว่าชาตรี จะขอ ตั้งชื่อ ว่าชาตรี พอหายฉากนี้ เด็กโต
ท่านผู้ชมผู้ทรงเกียรติ วันเวลาผ่านไป1 ปีกับอีก8 เดือน
ดูนะ
ชาตรีเติบโตขึ้นมาครับ1 ขวบกับอีก8 เดือน พบและสัมผัสกับพระเอกไอ้จื้อวัดลาดปลาดุกครับ ชมการไล่ลำจากพระเอกไอ้จื้อ โอ้โหเป็นไง เด็กคนนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าครับ
ระนาดลงแล้วสิ เฮ้ยไอ้หนู
นี่เหรอไอ้ชาตรีเพื่อน
เออ
มันโตแล้วเหรอ
โตแล้ว
ทำไมมันแต่งหน้าอัปลักษณ์อะไรขนาดนั้นวะ
เด็กมันโตตามวัย
จริงเหรอ
เฮ้ย ไอ้หนูเอ็งชื่ออะไรลูก ชาตรี
โอ้ยชาตรี
ไอ้ชาตรีเห็นไหมลูกใช่จริงด้วย
เออ
นี่1 ปีกับอีก8 เดือนผ่านไปแล้ว เฮ้ยชาตรี
เด็กมันโตไว
เอ็งรักลุงไหมวะ รัก รักเท่าไหน เท่าฟ้า ก็กูเรียกมันมา
เออ
เดี๋ยววันนี้ลุงไม่อยู่อ่ะ แต่คิดถึงไหม คิดถึง ไอ้ชาตรี ไอ้ ประยุทธ์เนี่ยออกหรือไม่ออก ไม่ออก
บอกแล้วกูบอกมึงแล้วให้มันชื่อประยุทธ์ตั้งแต่แรก
ประยุทธ์อ่ะ ประยุทธ์ออกหรือไม่ออก ไม่ออกแล้วถ้าเกิดอยากให้ออกต้องทำไง
ไล่ให้ไป
ไป
ไอ้เหี้ยมึงก็ถามมึง
เฮ้ย
ล้อคุก
เฮ้ย ชาตรี
ชาตรี
ร้องลิเกหน่อยสิออกมาฉากแรกแล้วร้องให้แม่เขาฟังหน่อยได้ไหม ได้โอเคยืนเลยร้อง
อ่ะ เอามาแล้ว
ชมบทบาทการแสดงครับของพระเอกไอ้จื้อวัดลาดปลาดุก
มึงร้องแทนมันเลย มึงร้องแทนมันเลย
เฮียมันต้องคอยป้อนข้อมูล มันร้องเองไม่ได้เฮีย
ไหวไหมเนี่ย ไหวนะโอเค
ไม่ไหว
ร้องไป
ยังไม่จบเอาร้อง
ไป
อ้าวไอ้เฮียจะด่าจวยกัน
มันไม่ชอบมึงอ่ะ
กูยื่นไมค์ให้เฮียมึงจวยจวยจวย
มันรักกูกูคนเลี้ยงมันหันมานี่ลูกหันมานี่
ยื่นไมค์ก็จวยเลย